อันนี้เป็นวิวรถไฟฟ้านะคะ
สถานีต่อไป สถานีบางอ้อ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station, บางอ้อ Train doors open on the left.
ผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ขอความร่วมมือผู้โดยสาร สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอยู่เสมอ งดการนั่งพิงผนังในรถไฟฟ้า ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจล ติดตั้งแอปพลิเคชันหมอชนะ และสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะเมื่อเข้าออกจากขบวนรถไฟฟ้า เพื่อความห่วงใยจากรถไฟฟ้าแห่งไทย Your attention please. To prevent the spread of COVID nineteen, we remind that all passengers must wear a face mask, keep a distance from other people, and refrain from holding on the train. Please clean your hands with alcohol gel while at the station, and install the Mor Chana application and scan the Thai Chana Q R code to check in and out. Thank you for your kind cooperation.
สถานีบางอ้อ บางอ้อ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางอ้อ Station. Please mind the gap between train and platform.
แล้วก็มาถึงสถานีบางอ้อแล้วนะคะ เราก็ใช้บริการรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะคะ ทุกวัน ในการมาทำงาน อ๋อ สวยงามมาก ตรงนี้จะเป็นรัฐสภานะคะ ฝั่งตรงกันข้าม โอ้ เราจะเห็นรัฐสภา สวยงามมากเลยค่ะ รัฐสภา เด่นตระการตา สมคำล่ำลือ <laughs> หนึ่งในสยามของเรา จะอยู่ตรงข้ามกับแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ตรงนี้ เราลงจากรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที เสร็จแล้วเราก็จะ เดินลงบันไดไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไป สำหรับประตูกั้นค่ะ ประตูกั้นเปิดให้เราออกจาก รถไฟฟ้า ออกจากสถานีรถไฟฟ้านะคะ เราก็จะแตะเหรียญ เราก็จะเสร็จสิ้นกระบวนการขึ้นรถไฟฟ้า ถ้าเปรียบก็เปรียบกับประมาณตึกหกชั้นนะคะ เราก็จะเดินลงบันไดอีก ประมาณสองชั้น คนใช้บริการก็เยอะนะคะ รถไฟฟ้าแต่ละวันเพราะว่าสะดวก สะดวกสบายปลอดภัย เรากำหนดเวลาได้ค่ะ ก็จบแล้วนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ถึงที่ทำงานแล้วค่ะ เมื่อกี้เราเดินทางมาโดยรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์แต่ว่ารถยังติดมากเลยค่ะทุกคน วันนี้ไม่ได้ขับรถมาค่ะ วันนี้นั่งรถไฟฟ้ามา ใช้เวลาเดินทางประมาณสองนาทีนะคะ ไวมาก เราก็นั่งรถไฟฟ้ามาสถานีเดียวนะคะ จากสถานีบางโพถึงบางอ้อ ใช้เวลาแค่สองนาที มาเข้าเวรตอนกลางคืนนะคะ เข้าเวร จาก ทุ่มหนึ่งจนถึงเจ็ดโมงเช้า ตอนนี้อาหารของเรา อาหารเย็นของเราก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ผลไม้ ชมพู่แล้วก็ ชมพู่นี่นะคะ ชมพู่คนจะผอมคุณเนี่ย แซ่บเด้อแซ่บเด้อทุกคนแซ่บ ชมพู่กับฝรั่ง ฝรั่งแช่บ๊วย นี่นะคะ ชมพู่ หวานอยู่ค่ะ เพราะว่าชิมแล้วชิม หวาน หวาน เลิศมาก นั่งรอรับเวรจ้า ก่อนรับเวรเราก็จะ ไปทานอาหารรองท้องก่อน ไปทานผลไม้ วันนี้เรางดอาหารเย็นค่ะวันนี้ ไม่ทานอาหารเย็นเพราะว่าน้ำหนักขึ้นสามกิโล ต้องทำโทษตัวเองสักหน่อย โอเคเราจะได้ไปซื้อฝั่งนู้นเหมือนกันนะ เพราะว่าดาราติดตรงนี้ อืม อร่อย มันเป็นรสชาติ เป็นรสชาติ หอมบวย หวานอยู่ หอมบวยด้วย อาหารอีกอย่างหนึ่งของเรานะคะ ก็เป็น อ่า กล้วยต้มนะคะ ถุงละสิบบาทหน้าโรงพยาบาล ซื้อทุกวันค่ะ เพราะว่าเราซื้อกล้วยต้มมากินเฉยๆ มันจะลดความหิวได้ เราก็จะอยู่ได้ทั้งคืน รสชาติ ถ้าประมาณว่าเขาจะต้มใส่เกลือค่ะ มีเค็มนิดๆ มีเค็มนิดนึง ได้อยู่ได้อยู่ ถ้ากินหมดนี้อิ่มพอดีเลยค่ะทุกคน น่าจะเป็นกล้วยที่เป็นแบบว่า ยังไม่สุกมากนะคะ เพราะว่ามันจะมีความหวานๆแน่นๆ ถ้ามันสุกมาก นี่เวลาต้มมามันจะเละ อันนี้มัน ได้อยู่ พอดีเลย ไม่หวานเยอะ เดี๋ยวขอเตรียมตัวไปทำงานก่อนนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องทัดซี่ด้วยนะคะ กดกระดิ่งไว้รอเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพาไปทำอะไร เดี๋ยวติดตามเลยค่ะ